สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cookie รันครับก็กลับมาตามสัญญานะครับสำหรับภารกิจลุยแหลกอันนี้นะครับผมในคลิปที่แล้วครับก็คือว่าต้องกระโดด2 step ถึง 1,300 ครั้งถึงจะผ่านไปได้ครับโอเคในคลิปนี้ผมก็จะใช้คุกกี้นักพยากรณ์เพราะว่าในขณะที่ย้ายมิติไปอีกมิติหนึ่งนะครับพลังชีวิตเราจะไม่ลดลงนั่นเองทำให้เรามีเนื้อที่ในการกระโดด2 step มากขึ้นนะครับ สัตว์เลี้ยงครับผมขอเอาบิสกิตทหารออกไปครับเบื่อแล้วขอใช้เจ้า เพชรมินิแจ็คสันดูบ้างครับเพราะว่าทุก 18 วินาทีครับจะให้พลังชีวิตเราพร้อมทั้งทำลายสิ่งขวางได้ทำให้เรามีเนื้อที่ในการกระโดด2 step มากขึ้นอีกด้วยครับโอเคนะส่วนภาคที่2นะครับนี่ครับจะใช้เป็นโจรสลัดน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเพราะว่าร่างวิญญาณของมันนะครับ ได้เลือดจากมินิแจ็คสันด้วยครับแต่ถ้าเราใช้เป็นถ้วยชาดำนะครับร่างวิญญาณของโจรสลัดเนี่ยจะเก็บขวดเลือดไม่ได้นั่นเองนะอันนี้เป็นข้อดีนะครับแล้วก็สามารถกระโดด2 step ได้ตลอดเลยโอเคเป็นไงล่ะ แล้วก็สมบัตินะครับผมเน้นพลังงานลดช้ากับฟื้นพลังครับแล้วก็ใส่กันเหนียวด้วยค็อกเทลพระจันทร์นะครับมันจะช่วยดึงหลุมให้3รอบถ้าผมพลาดตกเหวนะครับอันนี้ก็ใส่ไปขำๆเนอะ โอเคยิ่งไปกว่านั้นนะครับในคลิปนี้ครับผมอยากอินดี้นะครับอยากผ่านแบบแปลกๆนะครับก็คือเซตคิดเซตนี้ขึ้นมาแล้วก็ ใช้ booster นี่ครับ booster speed อีก 30% ครับเพื่อให้เกมจบเร็วเร็วขึ้นนะครับผมเพราะว่ายิ่ง speed เราเยอะ ตอนที่กระโดด2 step เนี่ยขาจะแตะพื้นได้เร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับไปดูกันครับว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ สังเกตไหมครับว่าพอโดดแล้วขามันแตะพื้นเร็วขึ้นนะครับ หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้ไม่คิดไปเองหรอก <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ นี่พอเก็บบนหัวเต็มนะมันก็จะย้ายมิติครับสำหรับเจ้าคุกกี้หนวดนี่ครับผม ก็ตัวนี้ก็มาพร้อมกับซีซั่น3ครับซึ่งตอนนี้ก็ ตกกระป๋องเรียบร้อยครับ ไม่ <laughs> ใครใช้เลยยกนอกจากเอามาทำภารกิจแนวนี้ครับถึงจะใช้ได้ครับ ผมว่า ผ่านแบบ speed ปกติมันไม่เร้าใจครับผมเลย อยากลองครับ speed ไปอีก 30% ครับแล้วก็ดูดิผมจะสามารถผ่านมันได้หรือเปล่าครับ ผมว่าเร็วขึ้นเห็นไหมครับแป๊บเดียวจะ100แล้วครับ อ้าว ได้ bonus time ซะงั้นครับเป็นการย้ายมิติของเจ้าหนวดนี่เองครับ <laughs> โอเคเหนือ 1,200 ครั้งนะครับก็ดูแล้วก็น่าจะผ่านได้นะเพราะว่า เดี๋ยวมีมัฟฟินกับน้ำผักฟื้นพลังให้ผมอีกนะมัฟฟินก็110น้ำผักก็50นะครับผม แล้วก็มีโจรสลัดอีก2ชีวิตอะ ชีวิตแรกก็เป็นร่างธรรมดาครับชีวิตที่2นี่ กระโดดมันเลยครับเพราะว่าเป็นร่างไอ้นี่ครับร่างวิญญาณครับสามารถกระโดดได้ทะลุทุกอย่างครับไม่ต้องกลัวชนแต่อย่างใดครับ นี่นะครับเนื้อที่ในการกระโดดเพิ่มขึ้นจากการย้ายมิติสีม่วงๆเมื่อกี้แล้วครับ ทำให้เรามีเนื้อที่กระโดดมากขึ้นแถมพลังชีวิตไม่ลดลงในขณะย้ายมิติไปมิตินั้นด้วยครับแจ่มมากครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เกือบ200ครั้งแล้วครับเร็วนะ เร็วกว่าที่คิดครับใช้ speed 30% นี่แหละครับ ต้องใช้เทคนิคกระโดด2นิ้วครับจะครบได้เร็วขึ้นนะครับ ภารกิจนี้ครับใช้ cookie นินจาไม่ได้นะครับมันไม่ได้ให้กระโดดอย่างเดียวครับอันนี้คือต้องโดด2 step เท่านั้นครับมันถึงจะนับครับถ้าใช้ cookie นินจามันโดดที11 step ครับซึ่ง อะไรนะมันจะนับแค่1ครั้งเท่านั้นครับมันถือว่าโดดไป2 step แค่รอบเดียวครับ ได้ bonus time ตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับผม โอเคได้ bonus time ก็เหมือนเป็นการพักก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเล่นแบบ speed เยอะๆแบบนี้ก็ลนเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับถือเป็นความท้าทายของผมนะครับ ห้ามใครลอกเลียนแบบครับผม ผมว่าใช้พลังงานลดช้าก็สามารถผ่านได้ครับภารกิจนี้ครับ ไม่ต้องใช้ตามผมแบบ speed แบบนี้นะฮะ ดึงดึงดึงก็คือว่า ภารกิจนี้ยังถือว่าไม่เยอะครับเพราะว่าในซีซั่น3ผมเคยเจอ 1,900 ซึ่งผมก็ทำคลิปไว้แล้วครับ ก็ใช้ cookie นักพยากรณ์นี่แหละ แล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นบิสกิตทหารครับซึ่งจะทำให้เราง่ายต่อการเล่นเช่นกันครับเพราะว่าเมื่อเก็บบิสกิต จากทหารเนี่ยเอ้ยบิสกิตทหารนะครับมันจะทำให้เราตัวใหญ่ครับแบบนี้ครับทำให้เรากระโดดได้เรื่อยๆครับ เราเป็นอมตะนั่นเองครับ แต่มิแจ็คสันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับอยากลองอะไรใหม่ๆนั่นเองก็เลยเอามาใช้ในคลิปนี้นะฮะ แป๊บเดียวจะถึงสามสุดท้ายแล้วครับแต่ว่าการกระโดดอยู่ที่ไม่ถึง400เลยครับ ก็จะมาเล้าใจในด่านสุดท้ายหน่อยครับเพราะว่า speed มันเร็วกว่านี้ครับ ยิ่งไปวนด่านได้ยิ่งเร็วครับ400ครับผมขาดอีกเท่าไหร่วะ700ครั้งใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยโอ้ยบวกผิดน่าเกลียดมากเอ้ยลบผิดน่าเกลียดมากครับขาดอีก900ครับ อันนี้โดด2 step ไม่ได้ครับไม่งั้นชนข้างบนนะเมื่อกี้ จัดเลยครับรัวๆครับตรงนี้อมตะครับผม โอเคด่านสุดท้ายครับยังไม่ถึง500เลยครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้ ไอตรงที่มีเพดาน ต่ำนะครับโดด2สเต็ปไม่ได้ครับจะชนนะฮะต้องระวังครับ ดูทางครับ โอเค เน้นชัวร์อย่าให้ชนนะครับ ตัวนี้โดด2ไม่ได้ครับชนแน่นอน เพดานหนามต่ำแบบเมื่อกี้ครับ ดีมากเคลียร์ทางให้เราผมโดด2สเต็ปตลอดเลยเนี่ยดีมากครับ ถ้าเมื่อกี้มันไม่เคลียร์ทางให้ก็จะมีเพดานหนามข้างบนนั่นเองครับ ต้องดูเลยนะครับว่ามิติที่มันเปลี่ยนเอ้า เวรกรรมไม่รู้ว่าจะมีดาบขั้นนะครับ มันกลับเข้าด่านแบบว่าปฏิปต่อ แล้วมันมีดาบระหว่างเข้าด่านเอ้ยพูดว่าไงดีประมาณนั้นแหละก็คือไม่รู้ว่ามันจะมีดาบนั่นแหละไม่เป็นไรครับเฮ้ย ตกใจหมดเลยครับ <laughs> หมดได้พูดไม่ได้เนี่ย ขี้เกียจขึ้นบนนัทไทม์ครับ อยากจบไวๆครับผ่านไปแล้วครึ่งทางใช่ไหม ยังไม่ถึงไงครึ่งทางต้อง650ครับ โอเคชนไปหนึ่งช่างมันครับขอแค่ผ่านก็พอครับ อ้าวชนอีกแล้วครับแหมไปงกโดดนะครับ โอเคไม่เป็นไร ผมว่าสามารถผ่านได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวก็มีมัฟฟินแล้วก็น้ำผักนะครับฟื้นพลังให้ผมอีกแล้วก็ พลังชีวิตจากวิญญาณโจรสลัดอีกครับ เหลือเฟือครับเพราะว่าโจรสลัดร่างที่2เนี่ย โดด2สเต็ปสบายครับระวังแค่เหวอย่างเดียวครับ เฮ้ย ต้องประติดประต่อด่านให้ถูกครับโอเค ครึ่งทางแล้วครับ อ้าวลงเหวไปแล้วครับแม่งกไปหน่อยครับไม่เป็นไร นี่นะครับเป็นข้อดีของเอาค็อกเทลพระจันทร์เสี้ยวมาใช้นะครับผม ได้ฝึกการเล่น speed เร็วๆด้วยครับ ผมชอบอะไรที่มัน ท้าทายครับก็เลยเล่นแบบนี้นะครับ เล่นมิติของเจ้าพยัคฆ์นักพยากรณ์นี่ก็ดีครับเจอด่านแปลกๆนะครับ ไม่ซ้ำซากจำเจนะครับ อ้าวเวรกรรม <laughs> ชนไปแล้ว3ครับผมช่างมันครับ ก็คือถ้าเล่นพลังรถช้าเนี่ยผ่านง่ายครับบอกเลยครับเล่นเซตนี้ผ่านง่ายครับ เอ้า เกือบครับผมตกใจไปหน่อยครับยังดีครับที่ไม่พลาดชนครับ โอเคอีก400ครับผ่านแน่นอนครับดูท่าทางครับยังไม่ได้ฟื้นพลังสักรอบเลยครับเห็นไหม มั่นใจจริงๆ <laughs> ฟื้นพลังซะมัฟฟินครับผม อ้าวไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ได้ผลครับได้ผลครับเอาค็อกเทลมาครับกันหน้าแหกได้ครับผม <laughs> เฮ้ย นั่นได้ใช้คุ้มเลยค็อกเทลครับ3รอบไปเลยครับ ไอ้ pattern แบบเมื่อกี้ก็ยากครับ เจอแบบเร็วๆนี่ตกใจเลยผม เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเจ้าหนวดนี้นั่นเองครับ อ้าวอ้าวอ้าวเกือบครับแหมอ้าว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 ตกกระจายครับเมื่อกี้นึกว่าชนซะแล้วครับ <laughs> รอดมาได้อีกแล้วครับ คนทายาทครับ ก็คือถ้าเล่นดีๆผมว่าผัดเดียวก็ผ่านเนี่ยนะเห็นไหม ตัวพิมพ์นะครับเมื่อกี้ครับ คุกกี้รันนี้ก็เล่นน้อยลงแต่ว่าฝีมือคงตกไปหน่อยฮะ คุยครั้งสุดท้ายครับ ผัดเดียวไม่ผ่านเนี่ย เพราะว่าผมชนไป3ไงถ้าไม่ชนนะผ่านได้ครับผัดเดียวครับ ผัดอีก100ทีเองครับ โอเคพักก่อนครับเหลือ60ครั้งครับผ่านฉลุยเห็นไหมครับผัดที่2ยังไม่ลงมาเลยครับ ก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็ลองเอาไปปรับประยุกต์เอานะครับว่าคุณใช้อะไรแล้วก็ไม่ต้องใช้ booster แบบผมครับซึ่งอันนี้เป็นความท้าทายของผม คนเดียวเท่านั้นครับไม่ต้องเล่นตามครับอันนี้เล่นยากครับใช้ boost รถช้าดีอยู่แล้วนะฮะ นี่ยังชนถึง3ครั้งก็สามารถผ่านได้ครับ โจลงมาแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วครับผม เนี่ยชนไปเลยครับ อย่าตกเหวก็พอครับ เนี่ยสบายเลยครับโจรลงมาเนี่ย ผ่านแล้วครับผม ก็คิดดูครับถ้าใช้โจรแบบผมเนี่ยถ้าสมมติว่าเลื่อนหมดนะมันก็เดิน เดินทะลุสี่ขวางได้เราก็โดด2 step ได้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ก็ลองไปเล่นดูนะ ใช้หลักๆคือใช้นักพยากรณ์ครับ แล้วก็ใช้บิสกิตทหารน่าจะดีกว่าครับ อันนี้ผมใช้เป็นไอ้เจ้ามิแจ็คสันนี่ใช้เพื่อเปลี่ยนความจำเจครับ ผมไม่อยากใช้บิสกิตทหารแล้วครับ ผมใช้มา2คลิปแล้วไง ที่ใช้เกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ยกระโดด2สเต็ปอะไรอย่างเงี้ย ใช้มาแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนบ้างครับ โอเคนะ เรียบร้อยครับ ผ่านได้สักทีครับ ไม่ยากครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างเร็วนะ ถ้าเทียบกับ speed ปกตินั่นเองครับ อันนี้เมื่อกี้ผมก็วิ่งต่อขำๆ <laughs> โอเค หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ผมนี่บ้าดีเดือดเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านเหมือนกัน แค่อยากลองก็ เอามาถ่ายเลยครับ คิดได้ก็ถ่ายเลยครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค ภารกิจต่อไปอะไรวะ วิงเจลลี่ครับ เก็บเยลลี่ติดปีก 650 ครับ อันนี้ไม่น่าสนใจ ไม่ทำคลิปนะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับแหม่ ก็ผมว่านะน่าจะมีอะไรอัปเดตเร็วๆนี้แน่นอนครับ เพราะว่ารอมาประมาณ 1 เดือนแล้วนะ หลังจากที่เจ้าเปปเปอร์มินต์มานะครับ ถ้าศุกร์นี้มามีตัวใหม่มานี่ก็ ผมก็ไม่มีทางพลาดที่จะรีวิวตัวใหม่นั่นเองครับ ส่วนเกาะใหม่นี่จะมาหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ต้องติดตามชมนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม